พ่อกับลูก
เอานานๆเขาจะได้ อยู่ด้วยกันเจอกัน
เออ มันก็ไม่ค่อยอยากไปหาลูกมันนะ ต้องบอกอ่ะ ตอไม้ตะแบก อายุประมาณสองร้อยปี แหล่งที่มา ส่วนกลาง การบริหารส่วนตำบลคลอง อำเภอ
พ่อลูกเขาคุยกันนะโหย เดี๋ยวแต่ไอ้มวนไอ้มวนเพิ่นก็บ่ได้เจอลูกเพิ่นเนาะ
อัดวิดีโอเหรอ
อ่า
โอ้สุดยอดสุดยอด
กูจะได้อัดกูมาก
นี่เหรอไม้ตะแบก อายุสองร้อยปี
ไปเที่ยวถ้ำไปเที่ยวถ้ำ ถ้ำเพชร
ทำเพชรทำเพชร ทำเพชรทำเพชรจากพบเลสซิ่ง เฮ้ยเขาเรียกอย่างนี้